นั่งกับป้าก็ได้ลูก เนี่ยนั่งเนี่ยเออ เก็บไอ้นี่น้ำมันปิวลูกเออโอเค
น้องใหม่ๆอีกแหละ น้องเดียป่ะคะสีดำอ่ะ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ ใช่
ว่าหน้าตาน่ารักอะ ตัวกลางอะนะ
สาวคนนั้นน่ารัก ใหม่ๆนั่นแหละ
บัญชา
บัญชา หลายรอบแล้ว
เทียบ
อะไรวะ
มือเขาเนี่ย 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 เนี่ย อืม มืออูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดีดมันออกไป ดีดมันออกไป
อะไรวะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เข้ากางเกงไปแล้วมั้ง ลำโคตรแข็งแรง
รถเสนอมาแล้วอ่อนหาหัว ใช่ใช่
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้นรถเสนพราวเพลิกเอ่ยเชิดชวี จับได้ พระยา เอ่ยพาชีทรงแซ่ตีขี่ขยับเอ่ยขับนำ
มา เอ่ยมาเอ่ยเอ่ยมาดี สีกะเลียวเอ่ยเขียวคำพวงที่สีกะเลียวเอ่ยเขียวคำเอ่ยมาเอ่ย เยืองออกยอกเท้า เยืองออก ยกเท้าเอ่ยเฝ้าร ยำยำทำพยศเอ่ยงดงามยองยำทำพยศเอ่ยงดงามเอ่ยมาเอ่ย วนวนซอย พันควรมวนคอ เอ่ยยอ ร้องราเอ่ยหน้าเกรงขามเริงร้อนร้องรา เอ่ยหน้าเกรงขามเอ่ยมาเอ่ย ดุดไกล
ในกล่องนั้นไม่มีเหรอ เออ
ถ้าพูดดุด
อ้าวเหรอ เหรอ อ้าวแล้วทำไมกุญแจไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยกุญแจเอ้ยกุญแจก็ไม่ได้อยู่ที่ฉันเพราะฉันคุยกับตาสำเริงอยู่ฉันก็เลย เหรอ เออ เดี๋ยวแกเข้านี่แม่เขาเปิดประตูแล้วใช่ไหม แต่ เออ เออแล้ว เหรอเออแก ไม่แกลองดูในแกดูดิว่ากุญแจอยู่ที่เดิมไหมล่ะ ที่ฉันแขวนประจำอ่ะ เออ เออแล้วไปไหนที่ฉันก็ไม่มีเพราะฉันว่าฉันใส่ไว้ในกล่องไว้นั่นแล้ว เออเออเออโอเคเออเออ เออเพราะว่าฉันอะออกมาฉันเจอแต่สำเริงพอดีเลยก็เลยมาคุยเรื่องเบอร์โทรศัพท์เขา เออแล้วฉันก็ว่าฉันเอากุญแจใส่เนี่ยฉันหยิบกุญแจไปแล้ว เออ เออใครมาเปิดวะ เออเออเออโอเคโอเค กุญแจบ้านไปไหน
ไปด้วยกันนะจ๊ะพี่ม้า ข้างหลังพี่ม้าเลยจ้ะ
ฮัลโหล เออ อยู่ในกล่องอะเหรอ อ๋อเหรอเอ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 องี้ก็แล้วไป เหรอ เออเออจ้ะจ้ะโอเคจ้ะ บินแล้วลูก มันจะปลิวแล้ว
มาจ้ะ เราไปกันเถอะจ้ะ
เกาะหลังพี่ม้าดีๆนะจ้าน้อง ไปจ้ะ เกาะดีๆนะน้อง
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้นรถเสนกุมารา กล้าหาญทรงพาทีตัวโปรดเอ่ยโลดทยานข้ามห้วยทานอารันเอ่ยบรรพตา
ถึงร่มไม้ ไกลอาสม พระฤาษี กลิ่นมาลี เอ่ยรวยเรือน ชื่นนาฟ้า ลงจากสินทบ พราน เอ่ยจำนันจา พี่มา จา น้องเหนื่อย เมื่อยเหลือเกิน
พี่จ๋าพี่
ว่าไงน้อง
นี่เรามา ก็ช้านาน ทางกันดาร เวียนวก ระหกระเหิน ให้อ่อนเพลีย และเหี่ยใจ หายเพลิดเพลิน
ทนหน่อยนะน้อง
จะยืนเดิน บอบช้ำ ระกำกาย ใต้ร่มไม้ใหญ่นี้ เหมาะดีนัก น้องขอพักสักหน่อย พอเหนื่อยหาย ต่อแดดร่ม ลมอ่อน ค่อยผ่อนคลาย
ดีจ้ะน้อง
จึงผันผาย ฝ่าอารัน พากันจร
บาทเอ๋ย นานเอ๋ย อาชีวะ เอ๋ยเหนื่อยนักเอ๋ยก็พัก
แล้วก็เหิน
ก่อ
ถ้าเหนื่อยพักแล้วก็พักก่อนเถอะนะ
น ให้สบายคลายอาวรณ์
จ้าพี่ม้า
อย่าน้องนอนพี่จะเฝ้า
พี่น่ะ
จงเบา
จะคอยเฝ้าระวังเขาให้น้องเองนะจ๊ะ
ใจ
จ้าขอบใจนะจ๊ะพี่ม้า งั้นเดี๋ยวน้องอ่ะ ขอไปพักตรงนั้นหน่อยนะจ๊ะพี่ม้า
เอาเถอะน้อง เจ้าเหนื่อยนักก็ไปพักเสียเถอะ เดี๋ยวพี่น่ะ จะคอยป้องกันระวังภัยให้น้องเอง ไปเถอะจ้ะ
จ้ะพี่ม้าก็พักด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ ไปเถอะจ้ะ พักเถอะนะจ๊ะน้อง
รถเสนคิดคะนึง เอ่ยถึงความรอ สวงสะท้อนอ่อนเพลีย เอ่ยสวงสะท้อนอ่อนเพลียเสียใจ ลมมิพรางเอ่ยนะเจ้าเอ่ย
เราทีเราก็มาพูดนะเราคิดว่าเขาจะความเฉยๆนะเขาก็ไปพูดกับคนข้างนอกพูดเล่าให้ญาติฟังให้แบบว่าสะใภ้ด้วยกันกับเขาอะ สะใภ้เขากลับจากเขาไปเขาอยู่เมืองนอกมานาน30 กว่าปีใช่ไหม เขาก็ สนิทกับตุ้ยอะเมื่อก่อนเขาเป็นพี่สะใภ้กันไงเขาอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมเขาก็แบบ ไอเนี่ยเขากลับมาจากเยอรมันกับผัวเขาก็เอาแฟนเขามาที่เป็นฝรั่งมาด้วย พออยู่บ้านด้วยเขา แล้วพอมามันเหงาๆมันก็ข้ามมาคุยกับไอ้ตุ้ย แล้วก็พูดไปเรื่อยอะ แต่เรื่องลูกตัวเรื่องตัวเนี่ยไม่พูดนะแต่พูดเรื่องคนอื่น แต่เมื่อวันก่อนนะเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว พี่ก็ไปโรงเรียนคอปเปอร์ใช่ไหมไปโรงเรียนเพชรรัตน์อะ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปขอหนังสือรับรองเขาอะใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยววันอังคารเนี่ยคอปเปอร์เขาไปสมัครเรียนใหม่แล้วไงใช่ไหม พี่ก็ไม่รู้ว่า พ่อแม่มันยังไม่จ่ายค่าเทอมเขา300-500อะใช่ไหม แล้วทีนี้พี่ก็โทรบอกฟันฟันก็บอกว่าเดี๋ยวขอให้เดือนหน้าได้ไหมใช่ไหมเพราะหาไม่ทัน แต่ พอแฟนพี่เขาใช่ไหมพี่ก็บอกเขาบอกว่าไม่เขาก็ไม่ออกไม่รอให้คอปเปอร์ แฟนพี่เขาก็ เออ หลังนั้นก็ เอาไปจ่ายให้ก่อน จ่ายให้แต่ยังค้างอยู่3,500
เดินทางมาไกล
ไม่เป็นไร
ปวดหลังปวดขาเหลือเกิน
ฉันอธิบาย
พี่น้องทุกคน
ก็บอก เขาแล้วเราก็ไม่มาเล่าเขาก็ไม่มาเล่า
เสียงก็หลับไปแล้ว
ม้านวดได้
ที่นี่
เขาก็ไป
คงจะไม่มีเพศภัยอะไร
เนี่ย
ถ้าเช่นนั้น เรานอนพักเสียก่อนจะดีกว่า
แม่ยังไม่ได้จ่าย พอเล่าให้ลูกสาวฟังเมื่อวันเสาร์ แล้วลูกสาวก็บอกว่า เมื่อไหร่แม่ บอกว่า3,500 ไม่บอกว่า พอ ลูกสาวก็บอกว่า ทำไมไม่โทรมาบอกแบบว่า แต่ต้องบอกล่วงหน้า
เมื่อเอ่
บอกว่า
ยเมื่อนั้น พระกบิลดาบสเอ่ยพรตราเห็นมนุษย์นอนนิ่ง
เอ๊ะ
กับกิ่งไม้
ใครมานอนหลับอยู่แถวนี้
อยู่ที่แท่นแผ่นผา เอ่ยหน้าบุรี เพ่งพินิจ thiptha aue เอ่ยสงสัย ลูกเต้าเหล่าใคร
ใครกันวะ
เอ่ยที่ไหนนี่ พัตราน่าเอ็นดู
หน้าตาเข้าท่า
เอ่ยเป็นผู้ดี
เออดูแล้ว
มาหลับอยู่ ปี ด้วยเหตุไร
มาหลับอยู่ได้ยังไง เออโอ้โหเฮ้ย ใครมาจุดควันไล่ยุงแถวกุฏิตาวะเนี่ยโอ้โห เอ๊ะ นี่มันใครกันวะ หน้าตาผิวพรรณ ดูเข้าท่าเข้าทีเออ ไงมาหลับอยู่ที่นี่ได้ เอ๊ะ แล้วนี่โอ้โหผิวดีจริงเว้ยหน้าตาก็ดี ผู้หญิงหรือผู้ชายกันวะ ขอดูใกล้ๆหน่อยเถอะนะ อ๋อ ผู้ชายเออ แล้วมาหลับอยู่ได้ยังไงนะ เอ๊ะ อืม แล้วไอ้โน่น มันตัวอะไรกันวะ ไหนมาหลับอยู่ด้วยกัน เอ๊ะ ไอ้นี่ตัวอะไรนะ อ๋อ สงสัยจะเป็นแมว <laughs> เอ๊ะ แมว แมวมันก็ต้องมีหนวด ตอนนี้มันไม่มีหนวด มันก็ต้องไม่ใช่แมว เอ๊ะ ตัวอะไรกันแน่นะ ดูใกล้ๆอีกทีเถอะวะ โอ้มันตัวใหญ่น่าดูเว้ยเฮ้ย โอ้โห สงสัยจะเป็นควาย เอ๊ะ มันก็ไม่น่าจะใช่ควาย ควายมันต้องมีเขา แต่นี่มันไม่มีเขา แล้วมันตัวอะไรกันนะ อุ้ย โอ้โห เฮ้ย ไอ้นี่ มีนอนละเมอด้วยเว้ย อ๋อ นึกออกแล้วตัวอะไร ที่แท้ก็ม้านี่เอง มันร้องฮี่ฮี่ตาก็คิดว่ามันเป็นตัวอะไร โอ้โห เพิ่งเคยพบเคยเจอเหมือนกัน ม้านอนละเมอแหม แหม ไอ้นี่ดูท่า ไม่ใช่ม้าธรรมดา แต่งองค์ทรงเครื่องเลี่ยมเทียมช่วย ดูแล้วสงสัยต้องเป็นม้ามียศถาบรรดาศักดิ์ <laughs> ดูท่ามันจะมีฤทธิ์น่าดู หน้าคุ้นๆไว้เฮ้ย เอ๊ะโอ้โห เดือนที่แล้ว มันเล่นเป็นควาย เดือนนี้มันเล่นเป็นม้า มารอดูสิว่าเดือนหน้ามันจะเล่นเป็นตัวอะไร ไอตัวสารพัดสัตว์แหมมันเล่นได้สัตว์ทุกตัวจริงๆอุ้ย โอ้โห ถ้าจะมีฤทธิ์อย่างว่ามีฤทธิ์จริงๆนั่นแหละโอ้โหแหม หยอกล้อนิดๆหน่อยๆเอ๊ะ เฮ้ยโอ้โห นั่นแน่ เดี๋ยวพ่อคุณโอ้โหนี่ ห้อยตะกรุดดอกมันล่ำเลย <laughs> สงสัย มันจะเป็นม้าสายหมู่ซะละมั้ง แม่พกเครื่องรางของขลังน่าดูใช่ไหม ไหนตะกรุดทำไมมันอันใหญ่นักวะ เอ๊เฮ้ยดูดีๆ มันไม่ใช่ตะกรุดนี่หว่า เอ๊ หรือว่า มันจะเป็นกระดิ่งห้อยคอม้า เอ๊ แต่ก็ไม่เคยเห็นกระดิ่งห้อยคอม้าเคยเจอแต่กระดิ่งห้อยคอหมา ไม่น่าจะใช่กระดิ่งเว้ยอะไรแน่วะดูให้ดีๆ หรือมันจะเป็นกระพวน กระพวนมันก็ห้อยคอควายมันก็ไม่ใช่ มันอะไรกันว่า มันคุ้นคุ้นตานะ เคยพบเคยเห็นที่ไหนวะเดี๋ยวก่อน เออ นึกออกแล้ว ที่แท้ก็ห้อยกรับ ไว้สำหรับใส่สารใส่ข้อความอ๋อ พอหนุ่มนี่ขี่ม้าถือสารอ๋อ แสดงว่าใช่แน่ ถ้าจะเป็นบุรุษไปรษณีย์สักละมัง คงจะไปส่งจดหมายหาใคร แล้ว ไงมานอนหลับอยู่ที่นี่ล่ะนะ แล้วผู้รับเขาจะไม่รอจดหมายแย่เลย เอ๊ เอ๊ะ ส่งข้อความส่งจดหมาย แล้วมันเขียนถึงใครกันล่ะวะ ว่าไป ตาก็อยากจะรู้ว่าจดหมายข้อความน่ะเขาเขียนว่ายังไงเขาส่งถึงใคร ก็ไม่เป็นไรนี่นะอยากรู้เราก็เปิดดูสักสิเรื่อง <laughs> เปิดดูหน่อยเถอะว่า เอ๊ะ ไม่ได้สินะ จดหมายเขาอยู่ในกระ อาจจะเป็นความลับเป็นข้อความเฉพาะกันก็ได้ เกิดเราไปเปิดดูไปรู้ความลับของเขาไปรู้ข้อความ มันก็จะเป็นบาป ไม่เอาดีกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยข้อความปล่อยเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา ไปดีกว่า เอ๊ะ แต่เราก็อยากดูนะ อยากจะรู้ว่าข้อความนะมันเขียนถึงใคร แล้วมันว่ายังไง ดูสักนิดสักหน่อยอ่านเสร็จแล้วก็ปิดใส่กลับเข้าอย่างเดิมก็ไม่มีใครรู้หรอกนะ ดูสักหน่อยเถอะวะ เอ๊ะ ไม่ได้ที่น่า มันจะเป็นบาปเป็นกรรมเกิด